ผลไม้ป่า หมากเล็บแมว <laughs> ถ้าหน้าเกี่ยวข้าวก็จะสุกพอดี ลูกสีดำๆ อันนี้สีสีเขียวอยู่ รสเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวาน ถ้าเกิดเขาสุก มาชมวันนี้มาเที่ยวป่า นะคะ วันนี้มาเที่ยวป่า แล้วก็มาเก็บไอ้เนี่ย เก็บใบสาบเสือ ไปทำน้ำหมัก เนี่ย กลิ่นฉุนมากๆเลย เยอะแยะเลยค่ะ เราจะเก็บไปทำน้ำหมักกัน นะคะ สาบเสือ กลิ่น กลิ่นรุนแรงมาก เลยเจอผลไม้ป่า สมัยเป็นเด็กเนาะ วิ่งเก็บกิน วันนี้มาไถไร่จะปลูกอ้อย นะคะ ผลไม้ป่ามีเยอะแยะเลย <laughs> ผลไม้ป่า สมัยเป็นเด็ก กินของป่า กินได้นะ ใบไม้ นี่นี่นี่ต้นกระสุน สมัยเป็นเด็กเราเล่นใน ลูกไอ้นั่นน่ะ เอาไม้ไผ่มาทำ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยไปเป็นลูก ลูกกระสุน เนี่ย ถ้าสุกแล้วก็กินได้นะคะเนี่ย นี่ไง ดกดีจังแท้ เนี่ย อัดเข้าไปในบั้งไม้ไผ่แล้วก็ยิง โป้ง แตกโป้ง แตกโป้งอะไรอ่ะเขาเรียกนี่แหละแต้งไอ้ไม่ใช่แต้งโผ แต้งโผ อืม นะคะ ถ้าสุกก็กินได้ โอ้ตอนนี้เยอะแยะเลย ตอนเป็นเด็กนี่เที่ยวหา เนี่ย ถ้าเห็นนะ ถ้าเจอน่ะ สมบัติล้ำค่าเลยนะเนี่ย เนี่ย อันนี้เอาไปยัดเข้า เอาไปยัดเข้าในบั้งไม้ไผ่เล็กๆอ่ะ แล้วก็ดันกันออกมาเนี่ย เป็นกระสุนเนี่ย ชอบมากเลยนะ ตอนเป็นเด็กเนี่ย เนี่ย ลูกสุกเขาก็กินได้ค่ะ จะพา มีอะไรกินได้มั่ง อันนี้ต้นกระถิน กระถินนี่ก็กินได้ วันนี้มาเที่ยวชมไร่ นานๆมา เนี่ย อันนี้ใบติ้ว ติ้วก็กินได้ค่ะ ผักติ้วชนิดหนึ่ง ไม่ อันนี้รสไม่เปรี้ยวมาก อันนี้ก็กินได้ บางคนจะไม่รู้จัก แต่กินได้ค่ะ นี่กระทกลกป่า ยอดเขาก็กินได้นี่ นี่ลวกจิ้มน้ำพริกนี่ กินได้ค่ะ อันนี้คือใบส้มลม นะ อันนี้มีรสเปรี้ยวๆ ใบก็กินได้ ใบเขาก็กินเป็นโหระบายดีแท้ถ้ากิน นะกินกับน้ำพริกนี่ น้ำพริกไอ้ปลาร้าเนี่ย จิ้มเลย อร่อย อร่อยมาก นี่ยอดกระทกลกงามๆนะ ยอดกระทกลกป่า เราไปผัดน้ำมันเนี่ย ลวกหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริก เนี่ยอร่อยนี่กระทกลกป่ายอดเขากินได้ อันนี้เราจะไปทำน้ำหมักเนี่ยเก็บ เก็บไปทำน้ำหมัก เนี่ยไล่แมลงดีแท้เนี่ย กลิ่นเขาฉุนๆเนี่ย เอาไปปั่นปั่นฉีด หรือว่าเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลง พวกเพลี้ยพวกหนอน น่ะ กลิ่นฉุนๆจะจะไปทำเก็บไปเยอะแล้ว นี่ค่ะ นี่ วันนี้มาเที่ยวไร่ วันนี้ ไถ จะลงอ้อยค่ะ